สวัสดีครับ ผมโกโก้ chainatsound จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้มาอยู่ที่ยุโรป มาในนามของเอมม่าไทยแลนด์ ครับ พอ อบรมสัมมนา งานแข่งเครื่องเสียงกฎกติกาใหม่ของปี 2022 เราก็ได้เป็นผู้ตัดสิน รถ ในงานชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป นี่ทั้งวัน 2 วัน 3 วันแล้วครับ วันนี้ก็เสร็จภารกิจ ก็เลยเดินชมงาน ตอนนี้ก็มาของในนามของ โกโก้ chainatsound พาไปชมหลายบูธครับ ชมกันครับ เดินผ่านมาเป็นบูธของ Audison Hertz ตัว sub Hertz ดอก sub ดู sub ดอก sub รถ demo car ครับ Audison T10 เป็นงานที่ เรียบร้อย หรูหรา ดูดี ชมงานติดตั้งลำโพงที่ประตูนะครับ วูฟเฟอร์ 2 ดอก ที่ประตู ฝาตะแกรงแผงฝาคอนเซปต์ก็เรียบๆง่ายๆ front 2 DIN ลำโพงเสียงกลางฝังอยู่บนแดชบอร์ด เสียงดีเลยทีเดียว เป็นงานที่ทำไม่ยากนะครับ ไม่ยากแต่ดูดี กับผมมาทัวร์ยุโรปรอบนี้15วัน ครับ อยู่ในงานมา ถ้ารวมๆแล้วก็5วันแล้วครับ ได้ไอเดีย นะทั้งรูปแบบการติดตั้ง และแนวทางของเสียง ที่ยุโรป ผมอยากบอกอย่างนี้ครับ เสียงที่ผมติดตั้งและจูนให้ทุกท่าน เป็นระดับมาตรฐานสากล ผมมานี่ผมมั่นใจเลยว่าอนาคต ถ้ามีโอกาสเอารถ ลูกค้าผม นะลูกค้าหรือว่าสมาชิกchainatsoundมาแข่งที่ยุโรป รับประกันว่าไม่แพ้ใคร เพราะเสียงดนตรีนะครับมันเป็นสื่อสากล ทั่วโลกฟังเหมือนกัน แต่ผมเป็นห่วงนักเล่น ในประเทศไทย มือใหม่ นะครับ มือใหม่ก็จะเน้น ตึกตึกโป๊ะโป๊ะชิงชิง ชิงชิงเจ๊กเจ๊กอะไรประมาณนี้ฮะไม่ได้สนใจโน้ตดนตรี ไม่ใช่ครับ ต่างประเทศ โดยเฉพาะยุโรปผมมาฟังนี่โอ้โห แนวทางเดียวกับผม แนวทางเดียวกับที่ผมทำอยู่เลยครับ คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวจะยาวมาก ด้วยความปรารถนาดีจากโกโก้ chainatsound จังหวัดชัยนาทสวัสดีครับ